ไม่ขอรับเงิน น้ำเพชร ฏีญาภา ไม่ติดใจคู่กรณีขอโทษ หลังโดนลวนลามที่ผับ ยังคงเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอยู่ตอนนี้ สำหรับกรณีของนางงามสาวน้ำเพชร ฏีญาภา ที่ก่อนหน้านี้โดนเพื่อนเจ้าของผับชื่อดังลวนลาม ด้วยการตีที่ก้นอย่างแรง และยังโดนเจ้าของผับด่าทอด้วยคำหยาบคาย จึงทำให้เจ้าตัวไม่พอใจถึงขั้นเข้าแจ้งความ ล่าสุดเรียกว่าจบด้วยดี เมื่อสาวน้ำเพชรออกมาโพสต์ภาพคู่กรณี ถือกระเช้าผลไม้มามอบให้ พร้อมขอโทษโดยได้เขียนแคปชั่นว่า จากเหตุการณ์ที่เพชรโดนลวนลามตีก้น จากเพื่อนเจ้าของผับและโดนเจ้าของผับ คนที่เป็นหุ้นส่วนด่าทอด้วยคำหยาบคายเมื่อคืน วันนี้เพชรได้เข้ามาแจ้งความที่สน.คลองตัน พร้อมกับคู่กรณี โดยคู่กรณีได้มีการขอโทษเพชรด้วยความจริงใจ แล้วด้วยการมอบกระเช้าและขอโทษเพชรผ่านสื่อแล้ว ถือว่าคุณได้แสดงความเสียใจ และรับผิดชอบในการกระทำแล้ว เพชรจึงไม่ติดใจเอาความใดๆค่ะ และเนื่องจากคดีที่เกิดขึ้นเป็นคดีอาญา เพชรสามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายหรือแจ้งดำเนินคดีได้ทันที แต่เนื่องจากเพชรเห็นแก่พนักงานทุกคนในร้าน จึงไม่ขอรับเงินจากคู่กรณีแต่อย่างใด แต่ขอให้คู่กรณีนำเงินดังกล่าวไปแจกจ่าย ให้กับพนักงานในร้านทุกคนเป็นจำนวน สองแสน บาท เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำงาน และเป็นค่าใช้จ่ายของน้องๆพนักงานในร้านทุกคนแทนนะคะ แฮชแท็ก ดีใจแทนน้องๆทุกคนด้วยนะ และถือเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ของเพชร อนุโมทนาบุญด้วยนะคะทุกคน สาธุ